ก็สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับช่องบังรุสวิถีเด็กบ้านๆเหมือนเดิมนะครับทุกคน ก็วันนี้ก็ได้ทำการส่งออกปลาไป นะครับผมปลากัดป่าลูกช้อนนะครับ เชื้อประมาณ 20-25% นะครับผม ก็ออกไปแล้วนะครับผมวันนี้5ตัวนะครับก็เป็นเพศผู้4ตัวนะครับเพศเมีย1ตัว ก็ยังเหลืออยู่ประมาณนี้ครับทุกคน นี่ครับผม
มาค่ะ มาดิค่ะเอาหวยดีๆอย่าเออนะ
นี่ครับ ก็ยังมีอยู่ประมาณนี้นะครับทุกคน
หายไปไหนไม่รู้
ก็สวยๆนะครับที่ยังอยู่นะครับผม ก็ใครสนใจก็ เม้นมาได้นะครับทุกคนก็ราคาตัวละ50 บาทนะครับผมก็จะส่ง50 บาทแต่ถ้าซื้อ4ตัวขึ้นไปนับจากตัวที่4นะครับผมก็จะบวกค่าจัดส่ง เพิ่มตัวละ5 บาทนะครับผมก็ยังมีอีกหลายตัวนะครับทุกคน ก็ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่ไว้ใจในช่องผมนะครับผม คือว่าคุ้มค่ากับราคาแน่นอนนะครับช่องนี้นะครับผมชัดเจนพี่เนนบูลแน่นอนนะครับปลาแต่ละตัวนะครับผม ก็จะพามาดู ลูกปลานะครับผม ก็มองไม่ค่อยจะเห็นนะครับผมเพราะว่า นี่ ก็ยังมีอยู่นะครับ แต่มองไม่ชัดแล้ว วันก่อนมีเยอะมากนะครับผม
เราหน้าหลังก็ได้ไม่ถึงเลย ไปเลยมากแบบนี้
ก็จะมีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับทุกคน ไม่กี่ตัว ส่วนคอกนี้ก็เยอะนะครับผมคอกนี้
ทำไมนะเจ้าไม่แต่งตัวเป็นกระเทยอ่ะตำรวจก็จับไม่ได้แล้ว
คอกนี้เยอะมากครับผม เดี๋ยวผมลองนั่นดู ก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ส่วนปลานะครับผม สายกัดก็มีสายสวยงามก็มีนะครับทุกคนใครสนใจนะครับผม ก็เม้นมาได้นะครับผมก็คุ้มค่ากับราคาแน่นอนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ